Duel จะมา duel อะไรล่ะ เพิ่งมาเล่น เออ <laughs> ทุกคน สวัสดีครับ พบกับ zapjack Gamer นะ วันนี้เรามาพบกับ Roblox อีกครั้งนะครับทุกคน โรซ่ามาแล้วเขามาพร้อมกับอะไรวะ กระบองไม้ไผ่นะมันเล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> มันเล่นยังไง คือเห็นคร่าวๆว่ามันต้องกระโดดใช่ไหม มันต้องกระโดดใช่ไหม เก็บไปก่อนใช่ไหม อันนี้อะไรหยินหยาง เหมือนกับสัญลักษณ์ของประเทศจีนหรือญี่ปุ่นนี่แหละ จีนนี่แหละครับ
Yes.
หยินหยางขาวดำวิ่งไปก่อน อ๋อ กด double jump ได้นะ โอ้แบบมาแบบใหม่ๆเลยนะ เช่นเคย เราจะเล่นแบบ noob ๆขึ้นก่อน
Nope, nope.
แบบว่า ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยแบบเดิมๆไปก่อน มันแบบว่ามีเสน่ห์ดีนะ มันแบบว่าคลาสสิก
Yeah.
<laughs> คลาสสิกเหรอวะ กูไม่มีอะไรเลยเนี่ย คลาสสิกตรงไหนวะ <laughs> ไม่ใช่นะ ขออภัยคำหยาบคายนะครับทุกคน นะ ทุกคนมันขอพูดบางครั้งนะ ขออภัยจริงๆ ก็นะ แป๊บหนึ่งนะ ปรับเสียงก่อนนะ ทำไมกระโดดสูงก็ทำไมอ่ะ แพ็คคืออะไร อ๋อ Elemental Legend Pack เหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะ Dragon Down of War
Wow.
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ซื้อ เก็บตังค์ก่อน อะไรเนี่ย สโต อุโตเทน คอยหนินหยาง โน มันดวนอะไรเนี่ย เก็บเหรียญก่อน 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 ตีกับคนอื่นได้ไหม ตีกับคนอื่นได้ไหม เดี๋ยวสังเกตก่อน คือถ้าเก็บเหรียญเนี่ยมันก็จะแบบ อ๋อ มันจะเพิ่มไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ วันนี้เหมือนกับว่าตีบอสเหรออะไร เปรี้ยวไหม เปรี้ยวดีไหม ไม่ ใจเย็นสิ ยังไม่ไหวหรอกมั้ง <laughs> ไป shop อัปเกรด skill อ่ะดู skill ดิ มีอะไรบ้างอ่ะ อัปเกรด skill ดิ upgrade your skill with coin เอาใหม่เข้าใหม่ double jump 5K อ๋อ เราอัปเกรด skill ก่อน เราไปเก็บก่อน เก็บเหรียญก่อน อ่ะ เก็บเหรียญก่อนก็ได้อ่ะ Natural คือเรากลางๆปกติไม่ทำร้ายใครนะ เก็บเหรียญก่อนก็ได้อ่ะ trade unlock ละอ่ะ อัปเกรดดิ นี่แบบ bamboo เพิ่มอะไร นินจาสุนี่คืออะไร เหมือนก็เป็นสายคาดหรือเบลเพิ่มอะไร เพิ่มเก็บเหรียญ โห2 ล้าน เกสช็อปเปอร์ เดี๋ยวพอจะจับคำได้คร่าวๆแหละว่าเราต้องอัปเกรดอันนี้ก่อน เรายิ่งกระโดดได้มากยิ่งดีเหรอ มันต้องบังคับใช่ไหม อ๋อ มันจะสูงไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้เหรอ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ก็เก็บไปเรื่อยนะครับ มันก็เหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกว่าสนุกนะ เก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ sell นี่คืออะไร เดี๋ยวก่อน อ๋อ ขายไอ้ ชูริเคนเหรอ แล้วถ้าเป็นเพจก็คือสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้เหรอ แล้วถ้าขาย อ๋อ คือติดต่อค้าขายกับคนอื่นอะไรแบบนี้ stat อัพได้ไหม boost ได้ไหม อ๋อ แล้วเก็บไปเรื่อยก่อน เก็บไปเรื่อยก่อน อันนี้คืออะไร ซุกซน ซุกซนคืออะไร อ๋อ สูง สูงขึ้นเรื่อยๆ กระโดดขึ้นไปอีกเหรอ อ๋อ อ๋อ นี่ อันนี้คือ เอาละ เริ่มรู้ละ เราต้องเก็บกระโดดไปก่อน เก็บเหรียญไปก่อน เก็บไปก่อน แล้วเราค่อยไปปลดข้างบนใช่ไหม โอเค เหมือนพวกขอทานเลย <laughs> เดินเก็บไปเรื่อยนะ ฮะ ไอ้โลน ไอ้โลนซ่า ฮะ โอ้ ข้ามาแล้ว ข้าเป็นจอมนินจาที่แบบว่านะ จอมนินจาห่านอะไร ไม่มีกระบองไม้ไผ่ แค่กระบองไม้ไผ่ <laughs> ให้เราเล่นแบบไม่ซีเรียสนะ ผ่อนคลาย กระโดดไป กระโดดแล้วไปไหน เออ ติด ติดบัก อ๋อ 2.5 เราเห็นละ แล้วมันได้อะไร ได้อะไรอ่ะ มันทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อน กระโดดขึ้นไปเหรอ กระโดดไปนี่ อ๋อ เรากระโดดได้แค่2ครั้ง double jump เราลองแบบ ไอ้นี่ดิ คืออะไรอ่ะ ยังงุนงงอยู่นะ ดูเอล จะมาดูเอลอะไรล่ะ เพิ่งมาเล่น เออ <laughs> อ๋อ ซื้อของก่อนแล้วกัน อ่ะ ซื้อของก่อน เราก็เก็บอะไรไปเรื่อยก่อนนะทุกคน กระโดดอย่างเพลิดเพลิน ชีวิตนี้มีแต่การกระโดด โอ้ Robux อันนี้คือแบบเทพโทนะ นินจาสุ โอ้ speed แบบ
ว้าว
เอาเรื่องอยู่นะ เห็นเขาบอกว่าเขามีซื้อเพจถัดเลี้ยงเหรอ อันนี้ก็ไม่ได้ละ ซื้อได้ไหม เฮ้ยถูกอะถูกอะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยอัพได้เรื่อยๆเลยคุณผู้ชม ทุกคน เฮ้ย อ๋ออัพไปก่อนอ่ะอัพไปก่อนก็ได้อ่ะอัพไปก่อน ไม่พอแล้วครับ อัพไปก่อน เหมือนกับว่ามันจะ อ๋อ เก็บ มันเหมือนว่ามันเป็นอะไรที่มันเชื่อมต่อกันนะ โอเค โอเค อ่ะพอละ พอจะรู้อยู่บ้างละ นิดหน่อยละ <laughs> ก็เก็บไปก่อน ขาย เก็บขายไปก่อน แล้วนี่คืออะไร แร่อะไรอะ limited time unlock before มันก็เปิดได้อะ ดูนี้โอ้10 gem เพชร ไม่หาเพชรดีเหรอ เอาดิ มาแบบเรื่อยๆนะ กระโดดกันไป เอ้ย อยากไฟอ่ะ มันไฟได้ไหมเนี่ย มันไฟคนอื่นได้ไหมทุกคน ฮะ อยากรู้ว่าเอ้ย อันนี้คืออะไร ไฟได้ไหมอ๋อ ไม่ได้อ่ะ นี่จะไปเจ๋งแล้วเนี่ย อู้ไฟได้ อู้กระเด็นเลย อู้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 เราเปรี้ยวเกินว่ะ อ๋ออ๋อตายห่านเลย <laughs> อ๋อ คือมัน safe zone คล้ายๆกับอันนั้นแหละ คุณผู้ชม ทุกคน คล้ายๆกับ Elemental อันนั้นแหละ เหมือน PUBG อ่ะ กระโดดได้2ครั้ง อยากกระโดดได้หลายครั้ง ไอ้โลนว่ะ คือผมยังงุนงงอยู่นะ เออ นี่คือแดรี่ คือเก็บก่อน เออ เก็บเหรียญไปก่อน
Yes.
เออ ได้ 14,000เนี่ย เพราะว่ามันเป็นทุกวันนี่ Daily Reverse Safe Zone ออกจาก Safe Zone Safe Zone อ๋อ อันนี้คือไม่ Safe Zone ต่อย ต่อย อ๋อ แม่งเปรี้ยวเกินไปว่า ตายห่านนัดเดียวจอด <laughs> เรียบร้อย เปลว เปลวเป็นเละเทะเลยนะครับ ชิบหาย เราก็อย่าเปรี้ยวให้มากเลย อ๋อ คือถ้ามันตันแค่ 2K ถูกไหม ถูกไหมล่ะ เออ ตันแค่ 2K แล้วก็เก็บไปก่อน sell อ๋อ เราขายไปแล้วก็ได้เงิน โอ้โห อ๋อ คือถ้าอยากได้เงินก็ต้องไปเก็บอันนี้ไปขายเหรอ อ๋อ อัปเกรด skill ดิ double jump shuriken ต้องอัพไหม ก็เหมือนมันก็เหมือนกับเหมือนเศรษฐกิจอะไรแบบเนี้ย ทุกอย่างแม่งเชื่อมต่อกันนะ คือถ้าไม่อัพอันนี้มันก็อันนี้จะตันอะไรแบบนี้เหรอ เหมือนเป็นเกมนินจาที่แบบว่าต้องกระโดด กระโดดเท่านั้นถึงจะพัฒนาการได้อย่างเงี้ย เออ นะ น่าสนใจนะ เปิดไม่ได้ด้วย Life skill นี่คือ โอ้ ได้ไหมไม่ได้หรอก ต้องมีไอ้เนี่ย มันต้องมีไอ้สีม่วงๆอ่ะ สี อ๋อ นี่คือ up skill ได้อะไรแบบนี้ คือเราสามารถเลือก สายพันธุ์ของนินจาได้เหรอคุณผู้ชม ใช่ไหม ผมก็ไม่รู้นะ อ๋อ แค่คุณฟันอย่างเงี้ย อ๋อ ลืมไปเลย ลืมฟันเลย ฟันเงี้ย ก็คือการฝึกอาวุธเหรอ ฝึกพัฒนาการของความเป็น master นินจาอะไรเงี้ยโอ้ ทางขวานี่คือแบบว่า zapjack นี่ ฝึกทักษะอาวุธไปแล้วอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อ แล้วถ้าเรากระโดดขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ มันจะยังไงอะ double jump 3 3 double jump แล้วก็ sell ใช่ไหม พอ sell ปุ๊บก็ได้เงินใช่ไหม ก็เรื่อยๆ มันเป็นเกมฟาร์มดีๆนี่เองอะ ฮะ เกมจอนชาวไร่ดีๆนี่เอง คือฟาร์ม